อ่า ตรงนี้ก็ผ่านไปสำหรับการดูแลตัวเรานะคะ นั่นก็คือไปพบคุณหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนตามนัด
เสียงเพลงจะแย่งซีนของคนบรรยายแบบนี้ นกว่าคงไม่มีใครดูคลิปวิดีโอของคุณแน่ๆเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ นกจะแบ่งปันในเรื่องของการใส่เสียงเพลงในคลิปวิดีโอของคุณ เพื่อให้คลิปวิดีโอของคุณดูน่าสนใจ ไม่น่าเบื่อ แต่ก็ไม่ได้แย่งซีนของคนบรรยายค่ะ ทำง่ายๆ แค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว แอปที่นกใช้และสอนเป็นประจำนั่นก็คือ kinemaster นะคะ เข้าไปเลยค่ะในแอป kinemaster ค่ะ ก็เลือกไปที่คลังเพลงค่ะ นะ มันก็จะขึ้นเพลงที่นกดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเพลงนะคะ สามารถเข้าไปเลือกอัปโหลดเพลงได้ที่ Asset นะคะ ก็คือรูปบ้านตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป เมื่อเพื่อนๆโหลดเพลงมาแล้วนะคะ ก็จะมีเพลงให้เลือกตามที่เพื่อนๆอัปโหลดมา เดี๋ยวนกลองใส่เพลงนะคะ เพื่อที่จะใส่เพลงเข้าไปในคลิปวิดีโอ กดเครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การใส่เพลงเข้าไปแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนตัวอย่างคลิปเบื้องต้นที่นกเปิดให้เพื่อนๆฟังค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็ผ่านไปสำหรับการดู
คือเสียงเพลงมันแย่งซีนคนบรรยายค่ะ มันเสียงดังเกินไป เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการปรับก็คือ คลิกเข้าไปที่เพลงนะคะ เห็นเครื่องหมายที่เป็นลำโพงไหมคะ ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ปรับลงมาให้เสียงเพลงมันเบา เพื่อที่จะได้ไม่แย่งซีนของคนบรรยายนะคะ กดเครื่องหมายถูกลองรีฟังดูค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็ผ่านไปสำหรับการดูแลตัวเรานะคะ นั่นก็คือไปพบคุณหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนตามนัด มีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ
แค่นี้ก็ไม่แย่งซีนคนพูดคนบรรยายแล้วค่ะ และก็มีอีกเทคนิคนึงที่เราสามารถปรับให้บางส่วนบางช่วงเป็นเสียงเบาเสียงหนักได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนกลองปรับมาที่ร้อยเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆอยากปรับบางช่วงเป็นเสียงเบา บางช่วงเป็นเสียงหนัก เราสามารถปรับตรงนี้ค่ะ เห็นเครื่องหมายตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ตรงนี้มันจะทำให้เราปรับระดับเสียงบางส่วนได้ เพราะฉะนั้นลองดูค่ะว่าการปรับระดับเสียงบางส่วนเป็นยังไง ตอนเริ่มต้นนะคะ อ่านกจะคลิกเครื่องหมายบวกไปแล้วก็ เริ่มต้นนกจะให้มันเป็นเสียงเบา แต่ว่าท้ายคลิปให้มันเสียงสูงขึ้น เอาประมาณนี้ เดี๋ยวนกจะให้มันเสียงสูงขึ้น นกคลิกตรงนี้ มันจะเกิดจุดสองจุดเห็นไหมคะ จุดเริ่มต้นกับจุด จุดที่สอง เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนกจะทำให้มันเป็นเสียงเบา นกก็เลื่อน ขีดสีแดงนี้ลงมา แล้วก็ปรับเสียงระดับเสียงให้มันเบา ปรับเสียงให้เบานะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มวอลลุ่มขึ้นไปทีละนิดละนิดค่ะ กดเครื่องหมายถูกลองเปิดฟังดูนะคะ โอเคค่ะ เรามาเปิดฟังดูค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็ผ่านไปสำหรับการดูแลตัวเรานะคะ นั่นก็คือไปพบคุณหมอแล้วก็ฉีดวัคซีนตาม
เห็นไหมคะ เพลงมันจะค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ช่วงจบถ้าเราอยากให้เพลงจบแบบค่อยๆเบาเสียงลง เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ กดไปที่เพลงแล้วก็ เพิ่มจุด แล้วก็ตรงที่จบอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้เราก็ เลื่อนเบาเสียงลงมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายถูก ฟังดูนะคะ
เอาที่ข่วนเราเนี่ยเราจะต้องกักกันเพื่อดูอาการค่ะ ถ้าเขาไม่เป็นอะไรก็สบายใจได้ว่าเราแปล ก็สบายใจได้ว่าเราปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เห็นไหมคะ การใส่เสียงเพลงบนคลิปวิดีโอทำได้ไม่ยากเลย แค่ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังฝึกตัดต่อและไม่อยากทำให้คลิปวิดีโอของคุณเป็นคลิปที่น่าเบื่อ ลองใส่เสียงเพลง ใส่ sound effect หรือว่าเพื่อนๆท่านใดที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ การใส่เอฟเฟกต์ การใส่เสียงเพลง หรือว่าการทำให้คลิปวิดีโอคุณน่าสนใจ สามารถติดตามนกได้ที่เพจโค้ชนกซุปตาหน้ากล้อง และช่อง YouTube โค้ชนกซุปตาหน้ากล้องนะคะ ในสองช่องทางนี้นกได้แบ่งปันในเรื่องของเทคนิคในการตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็การทำให้คลิปวิดีโอของคุณน่าสนใจว่าการตลาดบนโลกออนไลน์ทุกวันนี้ Video Content is the king ถ้าคุณพลาดเรื่องนี้ คุณตกเทรนด์แน่นอนค่ะ อยากเก่งในเรื่องตัดต่อคลิปวิดีโอ ฝากติดตามนกทั้งสองช่องทางนะคะ โค้ชนกซุปตาหน้ากล้องค่ะ